ครับแม่ท่านผู้ชมนี่ห้องส้วมผมอลังการที่คนจีนมาขี้เละเทะไปหมดแล้วครับเนี่ยอันนี้แหละครับสุดยอดที่สุดโอ้โหแม่เจ้าตอนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เรากำลังให้คนจีนออกนะคนจีนเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวนี้วัดร่องขุ่นของเรานะครับมีคนจีน3ส่วน นะครับคนไทยส่วนหนึ่ง นะครับน้อยมากคนไทยกับฝรั่งสูสีกันเดี๋ยวนี้คนไทยน้อยลงนะครับเมื่อก่อนนั้น คนไทยจะมากนะครับ คนไทย3ส่วน คนจีนครึ่งส่วน <laughs> ฝรั่งครึ่งส่วนนะครับ แต่ตอนนี้เป็นคนจีน3ส่วนเลยนะครับก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็น ฝรั่งนะครับแล้วก็เป็นคนไทย นะครับ วัดร่องขุ่นของเราปัญหาของเราก็คือคนจีนนี่แหละครับคนจีนนี่ขี้แล้วไม่ล้างนะแล้วก็เลอะเทอะ นะครับไม่ดูแลความสะอาดสูบบุหรี่ทิ้งขว้างเหยียบ ไม่เชื่อฟัง ไม่เคารพกติกา นะครับแอบสูบบุหรี่ห้ามสูบในวัดมันก็สูบโยนบุหรี่ทิ้งเหยียบบางทีขึ้นไปถึงโบสถ์เอานิ้วซ่อนนะแล้วก็เอาบุหรี่คาบแล้วไปทิ้งแล้วเท้าเหยียบข้างบน นะครับ ดื้อ ขี้ไม่ล้างนี่เป็นสิ่งที่ ไม่รู้เป็นอะไร นะทุกวันนี้เจ้าหน้าที่ของเรายังล้างให้มันอยู่เวลาคนจีนเข้าทีไรเราต้องไปเปิดดูมันก็ไม่ล้างอยู่ดี นะครับก็ยังเป็นอยู่แล้วโดยเฉพาะตอนเย็นเนี่ยเราต้องปิด นะครับให้คนออกทั้งหมดเลย นั่นคือปัญหาที่คนไทยที่มาที่นี่และฝรั่ง ไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้เลย เอกชนก็ปิดหนีคนจีนหมดไม่ให้เช่าขี้นะฮะไม่ให้เช่าขี้ไม่จ่ายเงินขี้มันก็ไม่ยอมเพราะมันปิดหนีหมดนะวัดเราก็ปิดหนีคนจีนดังนั้นคนที่มาวัดพี่น้องที่มาวัดนะคนไทยหรือคนต่างชาติพาแขกมาท่านอย่ามาตอน5 โมงเย็นนะครับถ้าท่านมาท่านไปขี้เยี่ยวให้เรียบร้อยนะครับบริเวณย่านนี้จะไม่เปิดห้องส้วมเลยเพราะกลัวคนจีน นะครับดังนั้นผมเปิดเมื่อก่อนผมเปิด5 โมงถึงทุ่มหนึ่ง นะทัวร์จีนลงทีไรเละคนข้างหลังทัวร์จีนไม่ต้องขี้แล้วครับ ไม่ต้องเข้าห้องน้ำเลยเละไปหมด นะผู้ชายมันขี้ในโถเยี่ยวกันละคิดดูที่รางเยี่ยวของผมอ่ะ มันขี้ในห้องน้ำ2 คนแล้วปิดห้องน้ำเหลือ2 ห้องผู้หญิง2 ห้องผู้ชาย2 ห้องพอมันเข้าเต็มมันขี้ตรงที่เยี่ยวเลย นะนี่คือปัญหาของเราคือมันเหนื่อยครับผมก็รักพี่น้องคนจีนคนจีนเยอะแยะดีๆคนดีก็มีมากมายแต่ว่า แม่แต่มันส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่จริงๆคือตอนนี้เราไม่ใช่ปัญหาคือ นานๆมันขี้เละทีไม่ใช่ฮะ มันประจำเลย แล้วก็ดื้อคือไม่ล้างเราเจ้าหน้าที่ของเราต้องไปล้างให้มันกดชักโครกให้มันแม้กระทั่งชักโครกก็กดนะที่ขี้เป็นโถขี้แบบชาวบ้านนะโถขี้แบบคนไทย ยองยองขี้ โอ้โห ต้องไปลาดให้มัน นะครับนี่คือปัญหาของเรานะครับเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะกลางวันมีเจ้าหน้าที่ของเราดูแลห้องน้ำอยู่ก็โอเคดูแลไปหาไม่เป็นไรหรอกมึงช่วยๆกันไปช่างแม่งไงหาเอาช่วยๆกันไปยังไงกูก็คนจีนวะเขาก็คนจีนพี่น้องกันไม่เป็นไรทนเอาแต่นานเข้านานเข้าทนไม่ไหว ผมไปล้างเองด้วยซ้ำไปตอนเย็น พี่น้องคนไทยเดินออกมาอาจารย์ทำไมห้องน้ำสกปรกจังอาจารย์ไม่รู้จักดูแลห้องน้ำบ้างนะอ้าวชิบหาย คนจีนลงอีกแล้วกูต้องไปล้างแล้วให้คนไทยมาขี้ เฮ้ยแม่เจ้า ถามว่าเซ็งไหมโคตรเซ็ง แต่ก็ทำใจครับเพื่อประเทศชาติของเราทำใจ ต้อนรับเขาเขาเอาเงินมา เอ้า ไม่มีปัญหา
แล้วแต่วันหน้ามันยังทำเลอะเทอะอยู่แหมนี่จะ
มันก็เลอะเทอะอยู่แล้วยังไงมันแก้ไม่ได้ทุกวันนี้ไกด์ก็พยายามแล้วการท่องเที่ยวก็พยายามผมออกรายการ
ปิด
CCTV ที่ประเทศจีนเนี่ย 4-5 วันที่แล้วเนี่ยดังมากเลยเป็นข่าวใหญ่ของประเทศจีนเลยคนจีนเขาก็ไม่ชอบ ว่าคนพี่น้องคนจีนของเขาออกมานอกประเทศแล้วก็มาทำความวุ่นวาย นะให้แก่ประเทศอื่นทำความสกปรกเขาก็ไม่ชอบเขาก็วิพากษ์เขาก็ด่าว่าคนจีนด้วยกันนั่นแหละ นะครับ ดังนั้นเราแก้ไม่หายมันเป็นธรรมชาติของเขาคนจีนที่มาจากที่จนๆน่ะนะทัวร์จนๆน่ะคือปัญหาของเรา ทัวร์รวยไม่ใช่ปัญหาทัวร์รวยทัวร์มีการศึกษาคนรวยคนมีการศึกษาไม่ใช่ปัญหาแต่เรามีปัญหาคือทัวร์จีนจนๆนั่นเองนั่นคือปัญหานะบ้านเขาก็ขี้แบบไม่ล้างอยู่แล้วผมเคยไป นะมันเป็นธรรมชาติของเขา นะครับ
อันมาตรการก็คือว่าจำกัดเวลาแต่ว่า
มาตรการของผมก็คือเมื่อก่อนเนี่ยอยากจะไม่ให้คนจีนเข้าด้วยซ้ำไปแต่ว่าทำไม่ได้นะเราทำไม่ได้นะครับเราก็ต้องเปิดผมปิดแค่2
บ่ได้ปิดให้คนจีนเนาะ ครับ
ชั่วโมงเองแล้วก็ให้คนจีนเข้า ไม่มีปัญหานะมาตรการเราก็คือปิดตอนเย็นด้วยที่ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ประจำห้องน้ำเราปิดเลยไม่ให้มันขี้ นะเดี๋ยวนี้ทัวร์จีนมาตอนหลัง5 โมงเย็นก็ไม่ได้ขี้แล้ว นะครับ นะไม่มีต้องไปขี้ปั๊มน้ำมัน
ครับ
นะครับ
โอเคครับอาจารย์